คุณหรือคนที่คุณรัก เกิดวันที่ 21 ใช่ไหม อาจารย์คเชนจะมาเปิดเผย 5 ความลับ ของคนเกิดวันที่ 21 ความลับที่ 1 พลังคำพูดดึงดูดคน คนเกิดวันที่ 21 มีพลังแห่งถ้อยคำและการโน้มน้าว พูดอะไรคนมักเชื่อจนตัวเองยังงงว่าพูดไปได้ยังไง เป็นคนที่พูดทีเล่นทีจริง แต่กลับโดนใจคนแบบลึกๆ ความลับที่ 2 รักง่ายผูกพันไวแต่เก็บความรู้สึกเก่ง มีเสน่ห์ดึงดูดคนเข้ามาเยอะ แต่ในเรื่องความรักมักเจอแบบรักเร็วเจ็บเร็ว คนมักหลงเสน่ห์คุณก่อนแต่พอรักจริงกลับรู้สึกว่าเหมือนต้องพิสูจน์ตัวตนตลอดเวลา ความลับที่ 3 มีดวงผู้นำซ่อนอยู่ ถึงภายนอกจะดูชิล ไม่อยากเด่น แต่ข้างในคือ นักคิดนักวางแผน ชอบคิดเองทำเอง รอคนไม่เป็น เวลาได้ลงมืออะไรจริงจังจะเก่งแบบเหนือความคาดหมาย ความลับที่ 4 ชะตาชีวิตผูกโยงกับการเดินทางและผู้คน ยิ่งเดินทางยิ่งเจอผู้คน ชีวิตยิ่งเปลี่ยน มีโอกาสเปลี่ยนชีวิตจากการพบเจอใครบางคน หรือคำพูดเพียงคำเดียวจากใครสักคน ความลับที่ 5 ดวงจิตสัมผัสแรงมาก บางคนเกิดวันที่ 21 จะมีเซนส์หรือญาณ ฝันแม่นรู้สึกก่อนเรื่องจะเกิด หรือเวลาใครจะเข้ามาหรือออกไปจากชีวิต หลายคนมีพลังแบบหมอดูโดยธรรมชาติ คนเกิดวันที่ 21 พิเศษเสมอ อย่าประมาทพลังของตัวเอง คุณไม่ใช่คนธรรมดา ชะตาคุณจะมีจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในอีกไม่นาน ใครเกิดวันที่ 21 หรือมีคนที่คุณรักเกิดวันนี้ แชร์คลิปนี้ให้เขาเลยแล้วคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ